เมนูวันหยุดเสนอเมนูกะหล่ำผัดน้ำปลา น้ำพริกกะปิเจ้า อันนี้ไข่เจียว เจียวไข่ก่อน กิ๋นคนเดียวเนาะ เจียวไข่สองใบ <laughs> ทุกครั้งจะเจียวใบเดียวนะ วันนี้เจียวสองใบเลยเจ้า กิ๋นกับน้ำพริกกะปิลำๆ ถ้าจะเหมาะเนาะ เจียวไข่ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่ชูรส ตะอั้นละเจ้าสมศรี ใส่น้ำมันลงไป เราจะกะหล่ำผัดน้ำป๋าเนาะ กะหล่ำรูปหัวใจ๋นะเจ้า เจียวกระเทียมหื้อหอม หื้อมันเหลืองสักแป๊บนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่กะหล่ำลงไป ใส่น้ำป๋าลงไปข้างๆ นะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็คนๆๆๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พอเอาน้ำป๋าใส่ปุ๊บก็ปิดไฟเลยนะเจ้า ไม่ต้องผัดนาน อันเดี๋ยวมันไม่อร่อย มันไม่กรอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไปกิ๋นข้าวด้วยกั๋นเจ้า น้ำพริกกะปิวันเนี้ย น้ำพริกกะปิเจ้า Not have half kilo เหรอ
Yes, but then more expensive.
เอา If 1 kilo more cheap.
Yeah.
One spoon every day เหรอ
Yeah. And then after 6, 8 weeks, you can feel something.
โอเค
But they say very, very good for your body.
โอเค
Okay?
Try. ใจ้มือเราเนี่ย นึ่งเข้ากับมือมือแล้ว ไข่นะเจ้า น้ำพริกกะปินะคะ ไม่ได้ตำน้ำพริกกะปิกระป๋องนะคะ ถ้าน้ำพริกกะปิหวานมันจะมีน้ำอย่าง กะปิหวานมันจะเป็นสีแดง ต้องกิ๋นกับข้าวเหนียว เดี๋ยวสมศรีหื้อดูเดี๋ยว มันจะไม่เหมือนกั๋น อันนี้คือน้ำพริกกระป๋อง แล้วกะปิกระป๋อง มันจะเป๋นสีดำจะอี้จะก่อ สมศรีตำอันนี้เนี่ยเจ้าวันเนี้ย จาขอบไม่กินกะปิอันนี้มันเหม็น อันนี้คือกะปิหวาน แบบนี้เจ้า อันนี้สมศรีซื้อต๋ามตลาดที่บ้านกำแพงเพชรมีขายนะคะ โลละไม่กี่บาท ซื้อมาปี๋แล้วเลยนะ เวลาต๋ำจาขอบจะกิ๋น มันอร่อยอันเนี้ย ถ้าต๋ำต้องกิ๋นกับข้าวนึ่ง กับน้ำพริกกับหน่อนะเจ้า ลำ อันนี้น้ำพริกกะปิหวานนะ กะปิอันนี้ต้องกิ๋นกับข้าวสวย มันจะมีคนละอย่างกั๋นเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ สำหรับสมศรีแล้ว ถ้าต๋ำน้ำพริกอันนี้ก็ต้องกิ๋นกับข้าวสวย ถ้าต๋ำน้ำพริกกะปิ กะปิแดงๆ หั้นนะ กิ๋นกับข้าวนึ่งลำ หิวข้าว กรอบดี อันนี้ พริกเผ็ด เผ็ดๆ ส้มๆ เหมาะนะ น้ำพริกกะปิ